สวัสดีครับผม
น้ำร้อน
โอ้ยร้อนวันนี้น้องฟาโรห์กินไข่พิซซ่า จิ้มเลยครับไม่ร้อนแล้วครับอ่ะแม่จิ้มให้ มันอร่อยฉุดๆไปเลยครับผมคุณแม่ขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ พิซซ่าหน้าไข่น้องขอดูพิซซ่าหน้าไข่น้องก่อนโอ้ ไข่เจียวมันธรรมดาเกินไป โอ้มันต้องไข่เจียวพิซซ่าแสนอร่อย น่ากินจังเลยอ่ะใส่ข้าวด้วยนะครับ น้องกินหมดหรือเปล่าเนี่ย กินหมดไหมครับ
กินหมด
มันเยอะมากเลยนะลูก นี่ดูสิมันจานมาเลอะเลยนะน่ะ ให้เพื่อนๆช่วยกินเปล่า เพื่อนๆช่วยน้องกินไหมครับกินเป็นเพื่อนน้องไหม ไม่เหรอ น้องกินหมดนี่ท้องแตกเลยนะลูก
ยังไม่ทำโอเคเลย
โอเคเลยเหรอ น้องอะไรโอเคอ่ะจริงๆเลยหยิบเลยครับเย็นๆแล้วครับผมจิ้มเลยครับผม
กี่กันนี้
โอ้ยกรอบๆน้องชอบกรอบๆ
น้ำ
เป็นเมนูที่ฟาโรห์ปลื้มสุดๆก็คือพิซซ่าไข่เจียว โอ้ยโอ้ยเจ็บ ครับผม พิซซ่าไข่เจียวแสนอร่อยครับอันนี้เป็น ไข่ใส่แค่น้ำปลานะคะแล้วก็ทอดแล้วก็ เอาฝาหม้อปิดไว้แล้วมันก็จะอบฟูขึ้นเต็มเลยค่ะง่ายมากเลยนะคะเป็นการทำไข่เจียวพิซซ่าของโปรดของพี่ฟาโรห์
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่มากอร่อยมาก ไม่แบ่งใครเลยเหรอ
อย่างนี้เลยอ่ะ
เหรอครับอ้ำเลยเหรอใส่ข้าวด้วยครับผม นี่ อ้
ำเลยเหรอ
ค่ะ อ้ำ จิ้มอีกโอ้ยยังเอาข้าวถอยออกมาจิ้มอีก อะไรเนี้ย แม่ว่านะพี่น้องฟาโรห์กิน แค่2 ชิ้นน้องก็อิ่มแล้ว
พิซซ่า
กินหมดเลยเหรอลูก กินไม่หมดแม่ว่าเนี่ยชิ้นเนี้ยน้องก็อิ่มแล้ว แบ่งพี่เฟสกินเปล่า เอ้ยเรียกพี่เฟสมากินหน่อย พี่เฟสมากินพี่ฟ้ากับฟาโรห์เปล่าฟาโรห์กินไม่หมดหรอกครับ
แบบนี้เลย
เหรอ อ่ะจิ้มจิ้มนิดนึงจิ้มนิดนึงอ่ะ
อ๋อขี้เกียจมาก
หรอ อิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย อิ่มยังครับ อิ่มยังครับ
แล้วมันจะ ละลายมันจะถล่ม
มันล้ามันจะถล่มแล้วเนี่ยเรามาดูไข่น้องนี่เหลืออีกกี่ชิ้นนี่นับดูสิปะโล
มันจะถล่ม
ไข่น้องเหลือกี่ชิ้นครับ
เหลือกี่ชิ้น
มีนับดูสิมีกี่ชิ้น
หนึ่งสองสองนะเป็นบิดได้เหรอ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
เป็น
แปดเก้าสิบ
9 10
11 12
ห มดแล
หม้ดแล้ว12ชิ้นเลยนะกินไม่หมดหรอก
ว
จริงๆเรียกคุณพี่มากินไปช่วยคุณพี่มาช่วยน้องหน่อยเร็วพิซซ่ามันใหญ่มากเลยน้องกินไม่หมดน่ะ
ไม่หรอก
โอ้โห ไข่
นี่ถ้ามันไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เหรอ
ใช้เล็กสุด
โอ้ยเล็กอยู่ที่หลังอ่ะแม่จะทำให้น้องแค่ฟองเดียวพอโอเคไหม โอเคไหมครับ
แล้วทำที่ชาหน่อยหน่อย
อืม อะไรนะครับ
แม่คุณแม่
โอ้ย อร่อยนะ ทำไมพิซซ่ามันอร่อยอย่างนี้ เป็นขนมได้เลยนะเนี่ยของกินเล่นก็ได้เนี่ย ให้เพื่อนกินด้วยเถอะอย่าเล่นเท้าลูก อย่าเล่นเท้าครับ แล้วก็ใส่ไข่เลยใส่พิซซ่าเข้าไปเลย โอ้สงสัยเพื่อนๆอ่ะเห็นน้องกินพิซซ่าเนี่ยต้องอยากกินเหมือนน้องแน่เลยน้องจะแบ่งเพื่อนไหมลูก เอ้าทำไมไม่แบ่งที่แบ่งเพื่อนด้วยเพื่อนขอกินหน่อยค่รับ
ไม เราทำแบบเขาเลี้ยงบัวน่ะ
เพื่อนก็จะได้แบ่งขนมให้น้องด้วยไงเวลาเพื่อนกิน
เขาบินโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ ฟาโลคอพับ พับพับพับ ขอโทษนะคะ โอ้ยคำใหญ่จังเลย ไอ้ มันจะติดคอนะครับ เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ เอ้าลืมจิ้ม <laughs> น้องลืมจิ้มช้อนน่ะของโปรดน้องเลยน่ะ
เขาเอาแล้ว
เมนูเที่ยงของฟาโลก็คือไข่ พิซซ่า
เขาใช่ไหมนะ
พอแล้วอย่าเพิ่งกินให้หมดก่อนแล้วก็ใส่น่ะ
มันไม่เหลือนะเลยยัง
เอาใส่เยอะแล้วกินไม่หมดไม่เอา
มันนี้มันไม่เหลืออะไรเลย
กินให้หมดก่อนจิ้ม แล้วก็ใส่เลย อร่อยอร่อย พอแล้วแหละ อิ่มแล้วเนาะแม่ขอชิมหน่อยนะ ไข่หอมนุ่มอร่อย อิ่มหรือยังครับ น้องอิ่มแล้วใช่ไหมลูก อิ่มแล้วคุณแม่เก็บเลยนะ มา bye bye เพื่อนๆก่อน เร็วๆมาบอก bye bye เพื่อนๆก่อนเพื่อนๆครับ น้องกินข้าวเสร็จแล้วนะคำสุดท้ายแล้วมา เร็ว น้อง bye bye แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวชมน้องคลิปหน้านะครับ บอกเพื่อนหน่อย
ตื่นนี้มาได้ไม่ได้หาเลย
เร็ว
ไม่ได้นี่ไม่ได้เดี๋ยววันนี้มัน เนื้อมาเลยอันนี้ดูมาตั้งแต่ปักเลยนะ
ครับผม
นะมาตั้งแต่ไข่ออกก่อนนะ
ครับผม bye bye เพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะครับ
เอ๊ะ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 